อ่าเช้านี้มาออกกำลังกายกัน เพื่อนเพื่อนทุกคน ครับผม เพื่อสุขภาพของเราเอง ลองเถอะ อย่ามัวแต่ เกียจคร้านนะครับผม มามามา มาทดลองกัน จะสอนท่านิดๆหน่อยๆให้ดูนะครับ <laughs> เย็บซ้ายเย็บซ้ายเย็บขวา <laughs> ก็ว่าไป นี่วิธีการออกกำลังกายง่ายๆของคนเราครับผม ไม่มีอะไรมากมายหรอกแค่นี้แหละ ยกขา ยกแขน ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา เต้นไปครับผม แค่นี้ก็สุดสะสุดยอดแล้วครับ